สวัสดีค่ะ Anna Lee's Thai Kitchen ค่ะ วันนี้ดิฉันจะทำอาหารสุขภาพนะคะ ดิฉันจะผัดบวบค่ะ ไปตลาดมานะคะ ได้บวบสวยๆมานะคะ จะผัดใส่กุ้งนะคะ แล้วก็จะใส่ไข่ขาว ก็จะมาเตรียมเลยนะคะ ปอกบวบนะคะ แล้วก็ทุบกระเทียมรอนะคะ ดิฉันก็จะหั่นพริกสีไว้นะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ส่วนบวบนี่ต้องล้างน้ำก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอามาหั่นนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีซอยซอส 1 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงปรุงรส 1 ช้อนชาค่ะ ก็จะหั่นบวบให้พอดีคำนะคะ อาหารสุขภาพนะคะ ใส่ไข่ขาวค่ะ วันนี้นะคะ ไม่ใส่ไข่แดงนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ได้บวบแล้วค่ะ ไปผัดกันเลยนะคะ ติดแก๊สเลยนะคะ ใส่น้ำมันเลยค่ะ ใส่กระเทียมไปเลยค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมเลยนะคะ อาหารเพื่อสุขภาพค่ะ กระเทียมก็เหลืองแล้วนะคะ ใส่กุ้งเลยค่ะ ตามด้วยไข่ขาวเลยนะคะ เมื่อใส่ไข่ขาวเข้าไปนะคะ ก็คนนะคะ เพื่อให้ไข่ขาวเขาเป็นก้อนนะคะ น่ารับประทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปรุงเลยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอยนะคะ ผงปรุงรสค่ะ คลุกเคล้าเลยนะคะ พอไข่เป็นก้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่บวบเลยนะคะ บวบเลยค่ะ คลุกเคล้านะคะ ผัดเลยค่ะ ใส่น้ำนิดหน่อยได้นะคะ เพื่อให้บวบสุกนะคะ ไข่ขาวน่ารับประทานมากเลยค่ะ ชิมนะคะ อร่อยค่ะ เราไม่ต้องผัดรสจัดนะคะ ผัดให้เขาออกเค็มนิดๆก็พอนะคะ จะอร่อยมากเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ อาหารเพื่อสุขภาพนะคะวันนี้ แต่แอบใส่กุ้งไปนิดนึงค่ะ ฉันจะทานผัดบวบกับไข่ขาวนะคะ ส่วนกุ้งนี่ก็ลูกสาวทานค่ะ ให้บวบนิ่มนิดนึงนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ตอนนี้บวบก็สุกแล้วนะคะ ใส่ต้นหอมเลยค่ะ พริกสีนะคะ คลุกเคล้าเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ผัดบวบ อาหารง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ ตักใส่จานเลยนะคะ สีสันน่ารับประทานมากเลยค่ะ จานโตๆเลยนะคะ อยู่เมืองนอกนี่ก็สะดวกสบายนะคะ บางอย่าง เพราะว่า ถ้าเราอยากทานเฉพาะไข่ขาวเขาก็มีขายนะคะ แล้วก็สะอาดด้วยนะคะ เป็นกล่อง UHT เลยนะคะ ไม่ต้องมาแยกไข่แดงไข่ขาวนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ผัดบวบนะคะ ใส่ไข่ขาวนะคะ แล้วก็ใส่ กุ้งสดนะคะ น่ารับประทานมากเลยค่ะ ไปทานข้าวกันนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ ดูสิคะ ฉ่ำๆเลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ผัดบวบนะคะ ผัดบวบใส่ไข่ขาวนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งนะคะ น่ารับประทานมากเลยค่ะ บวบสดสดค่ะเพื่อนๆ อร่อยอะค่ะ ได้กินกระเทียมเป็นชิ้นๆเลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ ผัดบวบใส่ไข่ขาว แล้วก็ใส่กุ้งสดนะคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ผัดบวบง่ายๆค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ